สวัสดีครับวันนี้รายการสุขใจที่ได้เที่ยวครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนถิ่นสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ผมได้พามาที่ตลาดสามชุกนะครับด้านในนั้นจะมีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ
รื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไปจิตแจ่มใสหัวใจเบิกบานรวมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน สุขสันต์ชีวิตชื่นบานยืนยาว ปลอดโปร่งชีวาเหมือนนกเริงร่าโบยบิน จากรังโผบินเหินไปเที่ยวถิ่นแดนไกล ชุ่มชื่นชีวันเหมือนดังความฝันลอยไป ได้พบสิ่งใหม่ๆล้วนพาตื่นใจเพลินตา รื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไปจิตแจ่มใสหัวใจเบิกบานรวมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสันต์ชีวิตชื่นบานยืนยาว แต่ในเมืองนั้นมีแต่เรื่องรวนเร วุ่นวายหันเหพบรอยพันเล มายา ตัดห่วงกังวลหนีความสับสนนานา ชีวิตเจิดแจ่มกว่าแล้วควรรีบหากำไร รื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไปจิตแจ่มใสหัวใจเบิกบานรวมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสันต์ชีวิตชื่นบานยืนยาว ก็เกิดแรงใจผลดีคงได้ตามมา เกิดความหันษาล้วนมีคุณค่าทางใจ ท่องเที่ยวพร้อมมิตรชุบชูชีวิต ยืนไป เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วคงก้าวไกลไปดี รื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป จิตแจ่มใสหัวใจเบิกบาน รวมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาว
ทำไม ก็รถเป็นอีหูบนให้แล้วเนี่ย ไอ้นัททั้งกดทั้งตีเลยเนาะ
เอากระโดด ฟ้าบ โอเค
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำนาตากแดดทั้งวันจนตัวฉันนั้นมันดำปิดปี สำเนียงภาษาฟังดูก็เชยสิ้นดีเพื่อนฝูงล้อกันป่นปีว่าพี่ก็มา
แค่
น้องก็มา
สวยดี
ช่างหัวปะไรจะล้อยังไงไม่เห็นสำคัญ สำเนียงมันเนออย่างนั้นแล้วหัวใจฉันมันเนอเมื่อไร สมมุติว่ามีนะสาวๆมานึกเห็นใจนะเวลาไปไหนมาไหนก็ให้เธอพูดว่าเราก็มา แต่นี้ต่อไป เห็นที่จะไม่เนอแล้วเมื่อมีน้องแก้วคอยสอนให้เทวดา สวัสดีครับ ผมก็มาแฟนผมก็มาเราสองคนต่างคนต่างมาเห็นไหมละว่ามากันทั้งสองคน
ตลาด
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำนาตากแดดทั้งวันจนตัวฉันนั้นมันดำ สำเนียงภาษาฟังดูก็เชยสิ้นดีเพื่อนฝูงล้อกันคนปีว่าพี่ก็มาน้องก็มา ช่างหัวปะไรจะล้อยังไงไม่เห็นสำคัญ สำเนียงมันเนออย่างนั้นแต่หัวใจฉันมันเนอเมื่อไร สมมติว่ามีนะสาวๆมานึกเห็นใจ นะเวลาไปไหนมาไหนก็ให้เธอพูดว่าเราก็มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
แต่นี้ต่อไป เห็นทีจะไม่เลอแล้วเมื่อมีน้องแก้วคอยสอนให้เจรจา สวัสดีครับ ผมก็มาแฟนผมก็มาเราสองคนต่างคนต่างมาเห็นไหมละว่า มากันทั้งสองคน
โอเคครับ